สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu Mu X
เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วงนี้นะคะกับช่วง On the Tee และ On the Green นั่นเองโอ้โหช่วงนี้เทคนิคเคล็ดลับดีๆเยอะแยะมากมายเลยเพราะว่าโปรแต่ละคนเนี่ยสรรหาแต่เรื่องดีๆมาฝากกันซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะต้องถามปอนบดีกว่าว่า
อืมใช่ครับ
On the Tee คืออะไรและ On the Green คืออะไรคะ
ครับ On the Tee อ่า On the Tee เนี่ยก็เป็นโปรอาร์มธนัทเทียนใสนะวันนี้โปรอาร์มมีวิธีการแก้การตี
ค่ะ
slice นะมาฝากกันโดยโปรอาร์มให้ชื่อชื่อตอนว่า
อ่า
Release Fix Slice ต้องครับ
แล้วสำหรับ On the Green ล่ะ คะ
On the Green ก็เป็นผมเองนะครับนะโดยผมเนี่ยให้ชื่อตอนว่าชื่อตอนแบบไทยๆนะ
อ่า ค่ะ
จะตั้งจะแบนแกนช่วยได้อ่า The Series
ตาย The Series อีกแล้ว
<laughs> The Series ด้วย
แสดงว่าวันนี้เป็น part หนึ่ง
อ่า ถูกต้อง
มาชื่อคนหนึ่งก็ฝรั่งไฮโซฟังไม่ค่อยรู้เรื่องว่าคืออะไรอีกคนนึงโอ้ภาษาไทยแต่ว่าสละสลวยเหลือเกิน
อืม นะ อ่าถูกต้อง
มาดูดีกว่าว่าสองอย่างนี้ทั้ง On the Tee และ On the Green มีเทคนิคอะไรมาฝากกันค่ะ
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Tee ครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตนะครับอยู่กับโปรอาร์มธนัทเทียนใสครับ เป็นครั้งแรกนะที่เรามาเข้าคู่หูดูโอด้วยกันนะครับ
ใช่
ต้องขอสวัสดีโปรอาร์ม
สนามนี้ไม่เคยมาด้วย
ใช่ครับเป็นน้องใหม่ในรายการแต่เป็นพี่ของผมเป็นผู้อาวุโสแต่ว่าเห็นหล่อๆอย่างนี้นี่เขาเป็นสจวตนะฮะท่านผู้ชมสาวกรี๊ดตึมนะครับไม่นอกเรื่องวันนี้ช่วง On the Tee โปรอาร์มมีอะไรมาฝากกันครับ
ครับผมเคยทำตอนหนึ่งไปแล้วก็คือการ fix ลูกฮุกนะครับ
fix ลูกฮุกคือในตอนนั้นเนี่ยแก้ลูกฮุกอ่า
ครับแก้ลูกฮุกก็คือ ลูกที่เข้าซ้ายเลยตีเข้าซ้ายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราแก้ไปละ
ทรายไปติดตามได้ใน user
วันนี้ก็เลยจะมาพูดเรื่องแก้ลูก slice หรือลูก push ก็คือลูกที่ออกไปทางขวา
อ่าลูกที่ออกขวาลูกที่บาร์อะไรก็แล้วแต่ออกขวาทั้งนั้น
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
อ่าเป็นยังไงบ้างครับผม
สาเหตุหลักๆเลยก็คือการที่ตีลงมาแล้วเนี่ยหน้าไม้เราเปิด
ใช่ครับลูกที่ออกขวาไม่ก็
ครับ
slice ไม่ก็ push เนี่ยหน้าไม้เปิดแน่นอนสาเหตุเกิดจากหน้าไม้ที่เปิดส่วนมากก็จะพลิกข้อมือไม่ทัน
ครับผม ใช่ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ใช้ชื่อตอนว่า
อ่า
Release Fix Slice นะครับ
ชื่อหล่อมากว่า
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือเป็นการที่เรา ใช้จังหวะการ release ข้อมือให้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะฮะเพื่อจะช่วยในการที่จะปกติลูกออกขวาใช่ไหมเรา
ครับผม อ่า
release ข้อมือเพื่อจะตบ
อ่า
ให้เข้าให้ลูกเข้ามาด้านในมากขึ้น
คือเราแก้ไขปัญหาแบบตรงประเด็นเลย
ใช่ครับแก้ที่
หน้าไม้เปิดคุณก็พลิกให้มันทันสิ
ต้นเหตุเลย ใช่ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่แก้ได้เร็วที่สุดแต่ทีนี้เนี่ยขั้นต้นเนี่ยเราอาจจะต้องมาแก้โดยการใช้เหล็กสั้นก่อน
ครับผมเริ่มที่เหล็กสั้น
ก่อนที่ขึ้นไปเหล็กยาวหรือ driver อะไรเงี้ยฮะเราแก้ที่เหล็กสั้นก่อนเหล็กสั้นถึงเหล็กกลางเนี่ย
ครับผม อืม
เป็นเหล็กที่น่าจะใช้ซ้อมที่สุดแล้วก็ใช้
ครับผม
drill ของเราคือใช้การตีแค่ครึ่งวงเท่านั้น นะครับ
อ่า
ตีครึ่งวงเนี่ยก็จะช่วยในการ control ลูกให้เห็นแน่นอนก่อนว่าลูกเนี่ยตีออกไปแล้วตรงหรือเปล่าถ้ายังออกขวาอยู่เราก็ต้อง
ครับผม
release ข้อมือให้เร็วขึ้น
อ๋อคือโปรอาร์มแนะนำว่าให้ใช้
นะครับ
mini swing ก่อนทำสวิงจิ๋วๆง่ายๆก่อน
ถูกต้องครับ
ถ้ายังออกขวาเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ค่อยเริ่มพลิกข้อมือมากขึ้น
ใช่ครับ
อ่า
ก็จะง่ายขึ้น ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราซ้อมให้แน่นอนแล้ว หลังจากนั้นพอ mini swing เริ่มไปครึ่งวง เริ่มไปเต็มวง หลังจากนั้นค่อยเปลี่ยนเป็นเหล็กที่ยาวขึ้น ซึ่งมันจะยากขึ้นถูกไหมครับ มันก็จะเป็นจุดที่แก้ได้ตรงประเด็นและเร็วที่สุดครับ
อืม อ๋อ คือการซ้อมครึ่งวงแล้วก็มีการพลิกข้อมือ
ใช่ครับ
อ่าทำอย่างนี้ไปก่อนเรื่อยๆ
ใช่ครับ
เราขึ้นแค่ครึ่งวงเท่านั้น half swing นะครับแล้วก็พลิกข้อมือเลย
ครับ ใช่ครับ
ทันทีไปเรื่อยๆ
ครับ
ซ้อมจนที่เราเห็นลูกก่อนว่าจากขวา
จนแน่นอนนะครับ เราจะเห็นว่าลูกเนี่ยจะออกเป็นลูก draw ก็คือลูกจะไปขวาแล้วมาซ้าย หรือจะออกเป็นทางตรงก่อน
ก็พยายามหาจังหวะว่าพลิกให้มากขนาดไหนน้อยขนาดไหน
ใช่ครับใช่ครับ ต้องฝึก
โอเค
ต้องใช้เวลาฝึกนิดหนึ่งตรงนี้ แต่ว่าไม่ยากอะไรเลย
โอเคครับ ก็เหมือนว่าเราฝึกมาสั้นๆก่อน คือบางคนเนี่ยโปรอาร์เวลาจะแก้สวิงเนี่ย
ครับ
ไปแก้จากเต็มวงเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วพยายามจะแก้ไม่ให้สไลด์เนี่ย มันเต็มวงมัน
ยากมาก
มันมีหลาย part เยอะกว่าแต่ว่าเนี่ยโปร
ถูกฮะ
อาร์มแนะนำคือเรามาสั้นๆเลยเรามาแก้กันที่สั้นๆก่อน
swing path อีกอะไรอีก ใช่ครับเริ่มจากสั้นๆก่อนถูกต้องครับ
พอสั้นๆได้ขึ้นไปคุณก็ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
โอเคครับ ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณโปรอาร์มากครับเป็น drill ที่ดีมาก
ครับ ขอบคุณครับโปรเชนครับ ครับขอบคุณครับ
ทั้งหมดนี้คือช่วงของ On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Green ครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตนะครับอยู่กับโปรนพนพกุลวงหล่อครับผมโปรนพมีอะไรมาฝากกันครับ
ครับก็วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของเทคนิคการสวิงนะเรื่องที่ผมพูดถึงนี่ก็คือเรื่องของแกนสวิงนั่นเอง
โอ้โหเป็นเรื่องที่หลายคนคิดว่าไม่สำคัญแต่จริงๆมันสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในวงสวิงเลยนะ
อ่า อืม ใช่ ใช่ครับซึ่งแกนสวิงก็คืออะไรคือกระดูกสันหลังของเรานี่เองเวลา
ครับผม
set up นะครับแกนก็จะเอียงเวลาเรา
ครับ
set up นะครับทีนี้เนี่ยเวลาเราสวิงเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญเนี่ยนอกจากแกนแล้วก็คือเรื่องของ
ถูกต้อง
swing plane อ่าหรือว่าระนาบของสวิงนั่นเอง
ครับผม
ถ้าเกิดว่าระนาบของสวิงเราเราดีแกนเราอยู่เนี่ยรับรองว่าตีตรงตีไกลแน่นอน
อืม อืม swing plane ก็คือแนวก้าน
อืม
อืม
ใช่แนวก้านถ้ามองจากด้านข้างก็จะเห็นแนวก้านขึ้นไปนั่นคือระนาบของสวิงหรือว่า swing plane
ครับผม
นะครับซึ่ง swing plane ที่ดีเนี่ยก็คือไม่ควรจะชันเกินไป
ครับ
และก็ไม่ควรจะแบนเกินไปนะซึ่งวันนี้นะก็เลยเป็นที่เป็นที่มาของซีรีส์ที่ผมทำขึ้นมานะครับก็คือชื่อตอนจะตั้งจะแบนแกนช่วยได้
อืม ครับผม ชื่อนี่
อ่า ชื่อมาก่อนไหม
อ่าชื่อนี่เท่มากเลยอ่ะ
นะจริงๆไม่มีอะไรนะ
เป็น The Series เป็น The Series นะครับ
นะครับอ่ะเรามาเริ่มซีรีส์ตอนแรกก่อนนะครับก็คือเรื่องของการที่เรามี
ครับผม
swing plane ที่ชันเกินไปนะครับสวิงอ่าตั้งเกินไปนะครับซึ่ง
อ่าตั้งเกินไปนั่นเอง ครับ
swing plane ที่ตั้งเกินไปเนี่ยนะถ้านักกอล์ฟจะทราบได้ยังไงว่าเรามีลักษณะ นี้หรือเปล่า
ครับ
นะให้เราสังเกตดูถ้าเกิดว่าท่านนักกอล์ฟเนี่ยเป็นคนที่ตีเหล็กสั้นเนี่ยตีเหล็กเก้า pitching ตีแล้วโดนดีเลย
ครับ
นะเข้าเป้าดีโดนแน่นลูกเลย แต่พอไปตีไม้ยาวๆ เหล็กยาวๆ อย่างเช่นเหล็ก ห้า เหล็ก สี่ เหล็ก สาม หรือว่าแม้กระทั่ง driver เองเนี่ยกลับตีไม่ได้มีลักษณะถ้าตี
ครับ
driver เนี่ยจะมีลักษณะลอดลูกเป็นส่วนใหญ่
อ่า
นั่นสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าท่านมีลักษณะ swing plane ที่ชันเกินไป
อ่า ก็เป็น
นะ
character ของคนที่วงชันก็จะเป็นแบบนี้
อืม วันนี้นะก็จะมีเทคนิควิธีการแก้วงสวิงที่ชันเกินไปเนี่ยทำยังไงนะให้กลับมาไม่ชันมากครับแต่ว่าก่อนอื่นที่จะเข้าเทคนิคการแก้นะ
ครับผม
ผมอยากอธิบายอย่างนี้ครับผู้เชนในเรื่องของ swing plane เนี่ยจะมีความสัมพันธ์นะครับกับแกนกระดูกสันหลังเรา
ครับ อืม
นะให้ลองนึกภาพนะครับถ้าเกิดว่าท่านนักกอล์ฟเนี่ยเคยดูกีฬาถ่ายทอดสดเบสบอลนะ
ครับ
จะเห็นไหมว่าเวลานักเบสบอลยืนเนี่ยจะยืนค่อนข้างตรง อาจจะมีการ
อ่าตัวตรงๆ
ตรงๆอาจจะมีก้มเล็กน้อยแหละนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็ค่อนข้างจะตรงถ้าเทียบกับการ
ครับ ครับผม
set up ของกอล์ฟแล้วเวลาที่นักเบสบอลสวิงไม้เบสบอลไปเนี่ยเห็นไหมครับว่าก้านจะชี้ไปทางไหน
อืม อ่า ก็จะเป็นระนาบ
อ่า อ่าราบค่อนข้างค่อนข้างเกือบจะขนานกับพื้นเลยนะครับ
ราบราบ อ่า
ถ้าเราสังเกตดูนะลักษณะการยืนกับการเหวี่ยงไม้ของนักเบสบอลเนี่ยนะครับถ้าเราดูองศาระหว่างก้านไม้นะครับกับกระดูกสันหลังเนี่ยจะค่อนข้างตั้งฉากกัน เก้าสิบ องศา
ก้าน ก้านไม้ตอนตี
อ่าตอนตี
ตอนปะทะลูกเนี่ย ตั้งฉากกัน
ใช่
เก้าสิบ องศา อ่าเพราะฉะนั้นในกอล์ฟก็ต้อง
ใช่ประมาณ
character คล้ายกัน
อ่าใช่ถูกต้อง
ครับ
ในกอล์ฟนะครับถ้าเกิดว่าเราดูนะว่าเรา set up เนี่ยถ้าเรา set up พับตัวลงไปนะแล้วมองจากด้านข้างเนี่ยนะครับ
ครับผม
<coughs> ก็จะตั้งฉากกับกระดูกสันหลังเราคร่าวๆนะ
ครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับดังนั้น
อืม
ระนาบของสวิงกับกระดูกสันหลังหรือว่าแกนของเราเนี่ยจึงมีความสัมพันธ์อย่างเลี่ยงไม่ได้เลย
ครับผม
นะครับนะทีนี้มาถึงเทคนิคการแก้วงสวิงที่ชันเกินไป ก็วิธีแก้นะผู้เชนมีทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกัน
ครับ
นะครับโดยวิธีที่หนึ่งนะครับให้นักกอล์ฟนะครับลองยืนให้กว้างขึ้นกว่าเดิม
อืม
นะซึ่งการยืนให้กว้างขึ้นกว่าเดิมเนี่ยจะทำให้ฐานของสวิงนั้นกว้างขึ้นนะครับแล้วก็การสวิงเนี่ยจะเป็นลักษณะรอบตัวมากขึ้น
อ๋อก็คืออาการที่ตั้งก็จะลดน้อยลง
อ่า ก็จะลดน้อยลงนะครับ
ครับ
ถ้าลองทำแบบนี้แล้วยังไม่หายนะลองแก้ด้วยวิธีที่สองก็คือลองยืนให้ห่างลูกบอลลูกกอล์ฟมากขึ้น
ครับ
นะถ้าเกิดว่าเรายืนไกลขึ้นเนี่ยนะครับก้านก็จะแบนลงนะ
อืม
แบนลงแล้วก็เวลาสวิงเนี่ยก็จะรอบตัวได้ง่ายขึ้น
มันจะลดความชันไปโดยอัตโนมัติเลย
อ่าใช่หรือว่าทำสองอย่างนี้แล้วไม่หายนะทีนี้แหละมาปรับเรื่องแกนละ
ครับ ครับ
นะลองปรับแกนตอน set up ดูนะครับว่าท่านเนี่ยมีลักษณะของแกนที่ก้มเกินไปหรือเปล่านะหรือว่าพับตัวมากเกินไปหรือเปล่าซึ่งการพับตัวที่ถูกต้องเนี่ยควรอยู่ที่ประมาณ
อืม
สามสิบ องศา
ครับผม
นับจากแนวแนวตั้งนะแนวตั้งฉากพับลงไป
ครับ
สามสิบ องศา ถ้าเกิดว่าท่านพับตัวเกินไปอาจจะเป็น สี่สิบ สี่สิบห้า องศาเนี่ยแนวโน้มในการ backswing แล้วตั้งขึ้นก็ก็มีนะแล้วก็ถ้าทำสามอย่างแล้วไม่หายมี
ครับ
ข้อสุดท้ายมีวิธีแก้สุดท้ายนะครับของของวิธีการทำให้วงสวิงไม่ชันเกินไปก็คือ
ครับ
เวลาเรา set up เนี่ยนะผู้เชนให้ลองทิ้วตัวหรือให้ลองเอียงตัวไปทางด้านขวานะ
อา
ดันช่วงล่างมาทางด้านซ้ายดันลำตัวช่วงบนมาทางมาทางด้านขวานะการทำแบบนี้นะจะทำให้วงสวิงเนี่ย
ครับผม
ออกด้านนอกหรือว่ายกเนี่ยยากขึ้นนะก็จะเป็นลักษณะการการหมุนแล้วก็การ
อืม
turn รอบตัว
อ่า มันก็จะมีอาการแบนขึ้น
อืม ใช่นะครับ
วงสวิงก็จะมาจากด้านในด้วย
ใช่นะก็เป็นสี่วิธีง่ายๆที่ไปลองทำตามลำดับดูนะคือยังไม่ต้องทำทั้งหมดสี่อย่างในครั้งเดียวนะลองค่อยๆทำทีละอย่างดูลองเลือกดูว่าทำอย่างนี้แล้วหายไหมถ้าไม่หายก็ค่อยขยับขยับขยับขึ้นไป
ครับผม ครับ อืม ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณนพมากครับ ที่สำคัญเลยก็คือต้องขอขอบคุณสนามนอร์เทิร์นรังสิตในวันนี้ด้วยนะครับ สภาพลมแรงมาก
อืม
ท้าทายน่าตีกอล์ฟมากนะครับเดี๋ยวผมเราก็จะไปลองต่อกับคุณนพทั้งหมดนี้คือช่วงของ
ใช่ครับ
On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ
โอ้โห เชื่อว่าปัญหานี้หลายๆคนเป็น แม้กระทั่งทีมงานของเราเองก็ยังเป็นอยู่ตีสไลด์ขวานะคะ
อืม อ่าถูกต้องครับ นะครับมาแต่ว่าในเรื่องของ on the tee ก็อย่างที่โปรอาร์มแนะนำไปนะวิธีการแก้
ค่ะ
slice นะครับก็คือใช้ การตีครึ่งวงเนี่ยนะ drill ตีครึ่งวงแล้วก็พลิกข้อมือให้ทัน
ค่ะ ฝึก ฝึกไว้อย่างนี้เนาะอ่ะ
อืมฝึกไว้ก็เริ่มจากครึ่งวงก่อนถ้าเกิดว่าไปตีเต็มวงเลยเนี่ยมันแก้ยากไง
ค่ะ ค่ะ
นะทีมงานเราโปรดิวเซอร์เราเนี่ย
ค่ะ
ก็ก็ใช้วิธีนี้เหมือนกัน
ยังไงคะ ตีเต็มเลย
ก็
มันเลยสไลด์อยู่อย่างนี้
ตี ใช่ก็ยังไม่หายสักทีบอกให้ตีครึ่งวงก็ไม่ตี
<laughs> ค่ะ
สงสัยต้องไปดูโปรอาร์มตอนนี้แหละ
สงสัยค่ะ ถ้าอย่างนั้นต้องจับไปให้ไว
ถูกต้องครับ
แล้วสำหรับ On the Green ล่ะคะ ของปนพเอง
นะ ก็เป็นเรื่องของการแก้วงที่ชันตอนแรกไปนะก็ลองนำแบบฝึกหัดอย่างที่บอกไปมันมีมีแค่
ค่ะ
สามสี่ ข้อวิธีการแก้นะครับแล้วก็เรื่องของแกนกับเรื่องของระนาบของสวิงเนี่ยเป็นสิ่งที่สัมพันธ์กันดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเข้าใจเรื่องของแกน
ค่ะ ค่ะ
นะก็จะแก้วิธีการแก้แก้ระนาบของสวิงได้นะซึ่งตอนแรกก็แก้ไปแล้วถ้าวงชันทำแบบนี้แต่ว่ายังเหลืออีกสามตอนซีรีส์ของผม
ค่ะ อืม โอ้โห
นะห้ามพลาด
อย่างเงี้ยต้องติดตามจริงๆเลยอะแต่ไม่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกกันก่อนนะคะ
อืม
ช่วงหน้ามีอะไรรออยู่บอกเลยว่าเด็ดมากสักครู่เดียวค่ะ